สบายดีพี่น้องเมื่อทุกคนพี่น้องไอ้ยมื่อนีตื่นแต่เศร้าตื่นแต่เศร้าสิฟ้ามายามดังนกพี่น้องใส่ดังดักนกไปพี่น้องไอ้มามายามน้ากันพี่น้องบรรยากาศอยู่ให้อย,ยู่หน้าพี่น้องไอ้ยมามมืดเศร้ามื่อนีสีมานหรือบหมานพี่น้องไปไปเบิ้งน้ากันพี่น้อง Thường đương yêu vinh ăn tương nục tùng nhae. Nguyên nguồn nòng. Nguyên nguồn nòng. Nguyên nguồn Đi Nguyên nguồn nòng. ถึงตะคายค่อยถึงตะคายค่อยเด็ตัวหนึ่งโอ้ตายแล้วบ่ตัวนี้โอ้ยยังไม่ท่านตายพี่น้องนกเข้ามาแกสิเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้พี่น้องแบบหนึ่งเด็ตัวนี้ชิแมตตัวน้อยพี่น้องเด็ดคอยใส่ค่อยใส่ตะนางมัก็จะมีน้องน้ำอย่างนี้นมัก็กจะลงมากินน้ำพี่น้อง มากินน้ำตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ได้พี่น้องยตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่โอ้ขาดมาเลยด่างค่อยเบ่งตาของเขาตาโลโล มาคอยคอยปวดเอาก่อนนี่น้องอหา่านปเลย สองตัวสองตัวสองตัววันนี้ได้สองตัวทุกคนเอ้ยนี่มานอยู่ได้สองตัวพี่น้องสองตัว